สร้างบ้านงบประหยัดเฮ็ดเองคนเดียวมาเบิ่งกันจ้าว่า อี พี นี้ปุ๋ยเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว หลังจากที่ปุ๋ยเฮ็ดผนังด้านข้างทั้งสองข้างเนาะค่ะ ซึ่งผนังปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้ไผ่คือเก่าค่ะ จะได้มีความแบบเป็นธรรมชาติเนาะค่ะ ปุ๋ยจะแอมไม้ไผ่จากด้านล่างขึ้นด้านบนขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็จะเว้นไว้ค่ะ จะเฮ็ดเป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆเนาะค่ะ ที่สามารถเปิดออกได้นะคะ เอาไว้ถ้ารับลมเนาะค่ะ พอแอมไม้ไผ่ขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะปิดท้ายโดยใส่ไม้พาเลทนะคะ มันจะได้เรียบเนาะค่ะ แล้วก็จะมีความเป็นระเบียบมากขึ้น เมื่อคืนนี้หลังจากที่ตัดคลิปเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็บ่ได้พากย์เสียงซ้ำนะคะ ทุกคน ง่วงนอนคัก บักหลาเฮานอนก็เลยนอนนำบักหลาเลยจ้านอนตั้งแต่สามทุ่มพู้น มื้อนี้ก็นอนตื่นแต่เช้าเนาะจ้า ก็เลยมาพากย์เสียงใส่ให้มันแล้วนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็จะลงคลิปยามเช้าคือเก่าค่ะ ปุ๋ยก็คงจะต้องขออภัยหลายๆคนเด้อจ้าที่ท่าเบิ่งคลิปปุ๋ยก่อนนอนนะคะ เพราะว่าบางมื้อปุ๋ยตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจั่งซี้ค่ะ พอยามกลางเว็นมาก็คือบ่ได้นอนอีกนะคะ ทุกคน บัดพอยามมื้อแลงเนาะจ้า เวลาที่เราจะตัดคลิปพากย์เสียงนี่นะคะ มันเฮ็ดให้เราง่วงนอนแรงค่ะ บางเทื่อตัดคลิปเสร็จแล้วก็พากย์เสียงบ่ได้นะคะ ญ้อนว่าอยากนอนหลายค่ะ ก็ต้องนอนซะก่อนนะคะ บ่คันจะคิดคำเว้าบ่ออกเลยค่ะ ในส่วนของผนังด้านหลังทางฝั่งสระน้ำเนาะค่ะ ปุ๋ยเอาเสื่อลำแพนขึ้นกั้นไว้นะคะ ทุกคน เพราะว่ายามบ่ายค่ะ แดดมันส่องเข้ามานะคะ ส่องสะท้อนจากสระน้ำนี่ล่ะค่ะ อากาศร้อนแรงนะคะ ปุ๋ยก็เลยเอากั้นไว้ซะก่อน บ่ทันได้ยึดติดถาวรนะคะ ใส่ตอกมัดไว้อยู่ค่ะ ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะสั่งเสื่อลำแพนมาเพิ่มอีกอยู่จ้ะ จักผืนสองผืนนะคะ เอามาเฮ็ดเป็นหน้าต่างนี่ล่ะค่ะ จะเฮ็ดเป็นหน้าต่างแบบยู้เปิดขึ้นเนาะค่ะ เวลาที่ลมพัดเข้ามานะคะ ลมจะได้พัดแบบถ่ายเทสะดวก มื้อนี้บักหลาเฮาเป็นมือกล้องให้ลุงค่ะทุกคน พอดีพี่ชายมาตั้งแต่ทางพุ่นล่ะค่ะ ทางตะการพืชผลนะคะ มาเยี่ยมมายามอีกแล้วล่ะค่ะช่วงนี้นะคะ แล้วไร่แล้วนาแล้วเวียกแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็มาเยี่ยมมาชมเถียงนาน้อยของปุ๋ยนะคะ มาเทื่อก่อนค่ะ ปุ๋ยเพิ่งจะมุงหลังคาเสร็จนะคะ เพิ่นก็มานอนเนาะค่ะ มารอบนี้นะคะ ก็เริ่มเห็นเป็นเค้าโครงเป็นรูปเป็นร่างของบ้านหลังน้อยๆของเฮาขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้ก็ตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นบ้านที่แบบว่าเราสามารถเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นได้เนาะค่ะ เวลาที่อ้ายมาหาจั่งซี้เนาะค่ะ บัดเทื่อบ่มีหม้องนอนนะคะ ก็สามารถมานอนเล่นอยู่พี้ได้คือกันค่ะ มื้อนี้ก็ได้บักหลาดีเฮาซอยเก็บกวาดทำความสะอาดเนาะค่ะ ก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นหลายนะคะ พี่ชายก็มานอนรับลมเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศแบบมันถ่ายเทดีเนาะค่ะ แล้วก็แบบว่าลมพัดดี มื้อนี้มีแขกมาเยี่ยมเถียงนาน้อยเฮาหลายคนอยู่เดะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้าสาวนะคะ ทุกคนค่ะ กับหลานน้อยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นบรรยากาศหน้าเถียงนาน้อยของเฮานะคะ ผู้ใดสิเข้ามาเถียงนาน้อยเฮาก็จะย่างผ่านทางนี้เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าออกจากคันแทนาอีกอยู่ค่ะทุกคน หญ้าก็เริ่มยาวแล้วนะคะ หญ้าคานี่ก็ใหญ่ยาวไวคักค่ะ มีผู้ใดมีวิธีกำจัดหญ้าคาบ่ค่ะ เพราะว่าหญ้าคานี่เฮาเอาอิหยังมาคลุมไว้ก็บ่ได้เดะค่ะ เขาแทงหน่อขึ้นมาเขาก็เกิดคือเก่า น้าก็ว่ามึงก็สั่งให้เฮ็ดเนาะเพิ่นก็ว่านะคะเพิ่นก็ว่าอันแผ่นอันนี้เอามาปูนี่แผ่นละจักบาทอิหยังประมาณนี้นะค่ะจั่งใดจั่งรู้จักเฮ็ดว่าซั่นเนาะจ้าเฮ็ดเองผู้เดียวเพิ่นว่านะคะนี่แหละค่ะทุกคนก็ตั้งใจว่าจะเฮ็ดให้หม้องนี้เป็นจุดพักเหนื่อยเลยก็ว่าได้เนาะค่ะในระหว่างนี้เนาะค่ะเฮาบ่ทันได้สั่งเสื่อลำแพนมานะคะทุกคนเฮาก็สามารถเฮ็ดประตูกันซะก่อนค่ะเฮ็ดทางแบบว่าปิดให้มันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเฮ็ดให้หมามันเข้าบ่ได้ซะก่อนในส่วนของด้านหลังเนาะค่ะผนังด้านหลังฝั่งทางสระน้ำนี่นะคะปุ๋ยยังคิดบ่ทันออกอยู่ค่ะว่าปุ๋ยสิเฮ็ดจั่งใดดีนะคะแต่ก็คิดว่าค่ะอยากจะเฮ็ดเป็นระเบียงไปด้านหลังนำเนาะค่ะเอาไว้ถ้านั่งเบิ่งปลาจั่งซี้นะค่ะทุกคนแต่ถ้าหากว่าเฮ็ดระเบียงไปด้านหลังเนาะค่ะถ้าหากว่าเราใช้ไม้ไผ่นะคะทุกคนมันก็ต้องใช้หลายลำค่ะซึ่งตอนนี้ไม้ไผ่มันสิเบิดแล้วแหมค่ะเหลือแต่ลำอ่อนๆปุ๋ยก็บ่อยากจะตัดแล้วค่ะทุกคนก็เลยยังคิดบ่ทันออกอยู่ค่ะว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดดีนะคะซึ่งตอนนี้ไม้ของเราก็บ่มีแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าปุ๋ยไปตัดไม้ยูคาอยู่นาหนองแวงเนาะค่ะก็น่าจะพอได้อยู่นะคะแต่ว่าก็จะต้องชวนคุณตาไปแหละค่ะขับซาเล้งไปนะคะปุ๋ยขับซาเล้งบ่เป็นแต่ว่าในส่วนของไม้พื้นนี่ล่ะค่ะปุ๋ยว่าปุ๋ยสิเฮ็ดแนวใดดีปุ๋ยยังคิดบ่ทันออกอยู่มื้อนี้ก็ตัดไม้ไผ่ลงอีกค่ะลำหนึ่งนะคะจะมาเฮ็ดเป็นประตูเนาะค่ะประตูของเราก็เป็นประตูน้อยๆเด้อค่ะทุกคนวัดความสูงมาได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนึงเนาะค่ะผู้ใดสิเข้าเถียงนาหลังนี้นะคะจะต้องก้มลงต่ำๆเด้อจ้าตอนแรกก็ว่าจะเฮ็ดหลังน้อยๆเอาไว้ถ้านั่งพักผ่อนซื่อๆนะคะเฮ็ดไปเฮ็ดมาลามไปเรื่อยเนาะค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาหลังบ่น้อยเลยนะคะทุกคนความกว้างของห้องอยู่ที่สองเมตรห้าสิบพู้นใดเฉพาะในห้องเด้อจ้าบ่รวมระเบียงนะคะใส่สิระเบียงด้านหลังอีกค่ะก็นี่ละเนาะจ้าจั่งได้เอิ้นว่าบ้านหลังน้อยๆนะคะคือแบบอยากจะเฮ็ดให้มันสามารถอยู่ได้อีหลีจั่งซี้นะมื้อนี้ปุ๋ยพากย์เสียงตอนตื่นนอนยามเช้าเด้อจ้าทุกคนประมาณตีห้านี่ล่ะผู้ใดเบิ่งคลิปของปุ๋ยแล้วหลับก็คงต้องขออภัยนำนะคะตั้งแต่คนพากย์เสียงก็ยังบ่ทันได้ตื่นดีอยู่จ้าได้นอนพากย์เสียงเลยนะคะมื้อนี้มี เอฟ ซี เป็นห่วงเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าใส่เกิบแน่นางเพิ่นว่านะคะเดี๋ยวไม้ก็บาดตีนดอกเพิ่นว่าบาดอีหลีค่ะทุกคนไปหูอีกเทื่อนึงคือตอนที่ใส่รองเท้าแล้วมันรู้สึกเจ็บนะคะตื่นมายามเช้าแต่ละมื้อนี่มื้อใดได้หวีผมนี่ถือว่ามื้อนั้นดีคักค่ะมื้อนี้บ่ได้หวีผมเบิดมื้อนะคะเฮ็ดอุยุอะยะอยู่บางเทื่อก็รู้สึกหนหวยเจ้าของคือกันนะคะในส่วนของประตูน้อยๆของเฮาเนาะค่ะตอนแรกว่าจะใส่ไม้พาเลทเฮ็ดเป็นโครงนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม้พาเลทของเฮาสิเบิดแล้วค่ะปุ๋ยก็เลยใส่เป็นไม้ไผ่เฮ็ดโครงแทนนะคะก็บ่รู้ว่าจะแน่นจะแข็งแรงดีบ่นะคะ ก่อนที่จะใส่ตะปูเกี่ยวเนาะค่ะยิงไปนะคะเราจะใส่สว่านเจาะรูลงไปซะก่อนค่ะถ้าเฮ็ดงานแบบนี้ควรที่จะมีสว่านสองโตนะคะทุกคนอันนี้ก็จะแม่นนอนได้นอนดีเนาะค่ะมดบ่เจาะบ่เนาะต้องบอกเลยนะคะว่ามดหลายแฮงนะคะปุ้ยบ่ทันได้หาแนวมาฉีดมาพ่นอยู่ค่ะมีคนแนะนำมาคือกันนะคะว่าให้ใส่น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำผงซักฟอกว่าซั่นเนาะจ้าเดี๋ยวจะลองเอามาฉีดไล่เบิ่งอยู่เนาะค่ะทุกคนบัดเทื่อมันได้ผลนะคะ หมาก็ได้เนาะจ้าว่าตั้งแต่คนไปอยู่ไสนะคะก็ไปนำค่ะมานั่งซอมหยังบุนี่เดี๋ยวถ้ามื้อใดเราว่างแล้วเนาะจ้าบ่มีแนวเฮ็ดนะคะเราก็จะมาเคลียร์หญ้าบริเวณด้านข้างๆเถียงนาเราออกค่ะบักหลาเราแอ่วไปซื้อขนมค่ะทุกคนต้องพักงานไว้ซะก่อนนะคะพาไปซื้อขนมก่อนค่ะไปซื้อขนมแค่อย่างเดียวก็บ่พอดอกจ้าต้องไปหาซื้อกับข้าวมาไว้ถ้าเฮ็ดกินนำนะคะช่วงนี้ปลาดุกของเราก็เบิดกินแล้วเนาะค่ะก็เลยไปหาซื้อปลานิลมาไว้ให้คุณตาคุณยายเพิ่นต้มกลับมาก็มาเฮ็ดประตูของเราต่อค่ะทุกคนก็ต้องตัดไม้แล้วก็ผ่าไม้ให้ได้แบบนี้เลยนะคะว่าสิลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งค่ะจักสิหนักหรือบ่นะคะแต่ก็คิดว่าถ้าหากว่าไม้ไผ่แห้งไปแล้วเนาะค่ะประตูของเราน้ำหนักน่าจะบ่หลายปานใดไปๆมาๆก็ใกล้สิค่ำอีกแล้วล่ะค่ะตอนนี้ยังผ่าไม้เหลาไม้บ่ทันได้แล้วอยู่เลยนะคะผ่าไม้เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ต้องมาเหลาลบเหลี่ยมของเขาออกแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าไม้ไผ่อันนี้นะคะเขาจะมีความคมแรงบักอย่างคักค่ะถ้าหากว่าบ่ใส่ถุงมือนะคะมีโอกาสที่ไม้จะบาดมือหลายแรงปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้ไผ่แห้งกับไม้ไผ่ดิบเนาะค่ะสลับสลับกันนะคะ ไม้ที่ใช้ส่วนมากแล้วเนาะค่ะก็จะเลือกเอาลำน้อยๆนะคะทุกคนเป็นพวกปลายไม้เนาะค่ะที่เราตัดออกแล้วเราบ่ได้ใช้นั่นเองนะคะก็พอดีเลยค่ะเอามาตัดเฮ็ดเป็นประตูแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าประตูเราใช้ไม้ไผ่ลำน้อยเนาะค่ะเราสามารถใช้ตะปูเกี่ยวดอกน้อยได้นะคะทุกคนบ่ต้องเจาะก็ได้เนาะค่ะค่อยๆใส่ตะปูเกี่ยวนะคะขันเข้าไปค่ะทุกคนไม้ไผ่บ่แตกนะคะแต่ว่าก็จะต้องค่อยๆเฮ็ดค่ะแล้วก็ใจเย็นๆนะคะทุกคนตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้วเด้อค่ะหกโมงแลงแล้วนะคะประตูของเฮาเบิ่งทรงก็บ่แล้วดอกจ้าเดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดต่ออีกมื้ออื่นนะคะทุกคนก็พอดีละจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจะไปซื้อบานพับอยู่นะคะเพราะว่าบานพับที่ปุ๋ยซื้อมาปุ๋ยเอาไปเฮ็ดหน้าต่างเบิดแล้วบานพับก็อันละซาวบาทพู้นแหมจ้าทุกคนอันน้อยเด้ปุ๋ยว่าของมันแพงเนาะค่ะปุ๋ยละนึกว่าตั้งแต่บานพับอันน้อยๆนั่นน่าจ้าว่าตั้งแต่อันละสิบบาทจั่งซี้แหมบัดได้แท้อันละซาวพู้นจ้าประตูบานหนึ่งใส่สองอันก็ใส่สี่สิบบาทพู้นเนาะแล้วเถียงนาหลังนี้เนาะจ้าปุ๋ยใส่ตะปูเกี่ยวทั้งเบิดเลยนะคะทุกคนทยอยซื้อเอาเนาะค่ะซื้อเทื่อละยี่สิบบาทสามสิบสี่สิบบาทเนาะค่ะแล้วแต่การใช้งานของเรานะคะบางเทื่อค่ะปุ๋ยซื้อมาก็ใช้บ่เบิดหรอกนะคะก็คิดไว้แล้วล่ะค่ะว่าเถียงนาหลังนี้งบน่าจะบ่เกิน สามพัน นะคะทุกคนบรรยากาศยามค่ำของเถียงนาน้อยของเฮามื้อนี้ค่ะเป็นจั่งใดกันแน่ค่ะทุกคนเป็นตาย้านบ่มีคนถามถึงพิกัดโคมไฟโซลาร์เซลล์นำค่ะปุ๋ยปักตะกร้าไว้ให้ในช่อง TikTok เด้อค่ะทุกคนช่อง TikTok ของปุ๋ยก็คือแบบชื่อว่าหนูปุ๋ยนะคะเนาะนอหนูสระอูไม้จัตวาเนาะค่ะแล้วก็คำว่าปุ๋ยนะคะ ลองไป search หากันได้ค่ะ ปกติแล้วปุ๋ยก็จะบ่ค่อยได้ใช้งานปานใดนะคะก็จะมาเล่นเพจนี่แหละค่ะเป็นหลักเลยสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามปุ๋ยทางช่องต่อๆเนาะค่ะก็สามารถมาเบิ่งคลิปของปุ๋ยในเพจ Facebook ได้นะคะชื่อช่องว่าฟาร์มรักฟาร์มสุขกินง่ายอยู่ง่ายเด้อค่ะทุกคน นี่ก็คิดว่าอยากจะได้โคมไฟโซลาร์เซลล์อีกอยู่ค่ะจักสองดวงเนาะค่ะเอามาใส่ไว้ด้านนอกนะคะทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวาของเถียงนาเฮาเนาะค่ะเพิ่มแสงสว่างเข้าไปนะคะแค่นี้เถียงนาเฮาก็
แล้วก็ไปหยอดใส่
เฮ็ดหยังกินลุงสอน
บรรยากาศดีเนาะค่ะยามมื้อแลงแล้วก็บ่เป็นตาย้านแล้ว
วันนี้จะทำลาบไก่ต๊อก
ลาบไก่ตอก
ใช่ ลาบไก่ต๊อกพี่น้องสิอ้าว <laughs> ตัวเราคุณสิบ่ห้ามันก็สิได้ห้าอีกคือเก่าหั่นละ
ไปแล้ว
นี่นะครับ
มันบนกับพยานบ่ว่า
นี่ ล้วนไว้เรียบร้อยนะครับเหลือแต่ใส่หอมแล้วก็ปรุงข้าวคั่วหัวหอมนะครับ นี่
ไปเบอร์สามตัว
<laughs> คั่วคั่วเฮาหน่อยโพดพี่น้อง
ไม่เป็นไร
ครัวเราเล็กเกินไป <laughs>
เวลาเรามาโลมกัน <laughs> เวลาเรามาโฮมกันมันก็จะ
เอิ้นเอิ้นมากินข้าวนำกันเบิดซุคนนั่น
ไปใส่
บ่ฮู้
เวลา กลับบ้านใครบ้านมันก็เงียบมิดสีดี
<laughs>
ให้กูเว้าไทยเนี่ยเป็นอย่าง
มื้อนี้เราก็มากินข้าวแลงมาตุ้มมาโฮมนำกันเนาะค่ะพี่ชายเพิ่นก็มานะคะเสียดายค่ะพี่นางบ่ได้มานำนะคะพี่ชายมาผู้เดียวเนาะจ้าแล้วก็บ้านพี่สาวนะคะที่อยู่เรือนถัดไปอีกจากนาปุ๋ยเนาะค่ะก็คือมากินข้าวนำกันนะคะทุกคนมื้อนี้ครอบครัวของเราก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นค่ะมีหลานชายนะคะมีเอื้อยมีพี่อ้ายมีพ่อมีแม่มีพี่ชายเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดครอบครัวแบบนี้บ่ได้มีให้เห็นกันดู๋ๆเนาะค่ะทุกคน ปกติแล้วปุ๋ยจะกินข้าวกับพ่อกับแม่แค่สองคนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ กินนำกันหลายๆคนม่วนดีคักนะคะ กับข้าวก็แซ่บเนาะค่ะลาบไก่ตอกนะคะ แล้วก็ต้มไก่ตอกเนาะค่ะบ่ค่อยได้กินเลยนะคะ เมนูนี้เหลือไก่ตอกอยู่แค่สองตัวเองค่ะไก่ตอกก็จะเป็นไก่ที่พี่ชายเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะค่ะก่อนที่เพิ่นจะแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับพี่นางอยู่ทางตะการพืชผลก็มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันนะคะ ตอนนี้คุณยายเพิ่นบ่ทันกินนำค่ะเพิ่นบอกว่าไก่ตอกนี่มันผิดโลกเพิ่นว่านะคะ เพิ่นจะปิ้งปลาเนาะค่ะกินกับบักหลาไอดีเฮาสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปของปุ๋ยอย่างมีความสุขคือเก่าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ